ชาวเน็ตอวยยศเธอคนนี้เล่นละครเรตติ้งดีทุกเรื่อง ชีวิตนี้ไม่มีความว่าเป๊ก ในยุคคนดูหนังละครเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มีตัวเลือกให้เลือกดูเลือกชมมากขึ้นทุกวัน ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าการที่ดารานักแสดงสักคนจะประสบความสำเร็จในเรื่องเรตติ้งแบบละครเรื่องไหน ไม่เคยมีคำว่าเป๊กนั้นเป็นอะไรที่ยากมากๆจริงๆ แต่สำหรับนางเอกชื่อเบลล่าราณี ต้องบอกเลยว่าคงต้องยกเว้นเธอไว้สักคน เพราะไม่ว่าเบลล่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ไม่เคยสัมผัสกับคำว่าเรตติ้งเป๊กเลยสักครั้ง จนชาวเน็ตแห่อวยยศให้เบลล่าเป็นเจ้าแม่ละครเปี้ยงของประเทศไทยไปแล้ว แถมมีละครขึ้นหิ้งหลายต่อหลายเรื่อง เช่น คุณชายพุทธิพัฒน์ เพิงบุญ บุพเพสันนิวาส กงกรรม และอื่นๆ เรียกว่าสมมงความเป็นนางเอกระดับท็อปของประเทศจริงๆ